เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง กุมมมสูตร ว่าด้วยภิกษุติดลาภสักการะและความสรรเสริญเปรียบเหมือนเต่าถูกเชือกมัด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถาบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณต่อการบรรลุธรรม เรื่องเคยมีมาแล้ว มีตระกูลเต่าใหญ่อาศัยอยู่ในห้วงน้ำแห่งหนึ่งมานาน ครั้งนั้น เต่าตัวหนึ่งเข้าไปหาเต่าอีกตัวหนึ่ง ถึงที่อยู่ พูดว่า พ่อเต่า เจ้าอย่าได้ไปยังท้องถิ่นนั่นนะ เต่าตัวนั้นได้ไปยังท้องถิ่นนั้นแล้ว ถูกนายพรานยิงด้วยลูกดอก ลำดับนั้น เต่าตัวที่ถูกยิงเข้าไปหาเต่าตัวนั้นถึงที่อยู่ เต่าตัวนั้นได้เห็นเต่าตัวที่ถูกยิงกำลังเดินมาแต่ไกล จึงถามว่า พ่อเต่า เจ้าไม่ได้ไปท้องถิ่นนั้นหรือ พ่อเต่า ฉันได้ไปท้องถิ่นนั้นมาแล้ว พ่อเต่า เจ้าไม่บาดเจ็บ ไม่ถูกทุบตีดอกหรือ ฉันไม่บาดเจ็บ ฉันไม่ถูกทุบตี แต่ฉันมีเชือกเส้นหนึ่งติดหลังมานี้ เต่าตัวนั้นกล่าวว่า เอาเถอะพ่อเต่า เจ้าไม่บาดเจ็บ ไม่ถูกทุบตีก็ตามเถิด แต่บิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย ของเจ้าได้รับทุกข์ถึงความพินาศ เพราะเชือกเส้นนี้แหละ ไปเดี๋ยวนี้ เจ้าไม่ใช่พวกของเราแล้ว คำว่าพรานนี้เป็นชื่อของมารใจบาป คำว่าลูกดอกนี้เป็นชื่อของลาภสักการะและความสรรเสริญ คำว่าเชือกนี้เป็นชื่อของนันทิราคะ ภิกษุบางรูปยินดีพอใจลาภสักการะและความสรรเสริญที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุนี้เราเรียกว่าได้รับทุกข์ถึงความพินาศเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญ อันเปรียบเหมือนลูกดอก ถูกมารใจบาปทำได้ตามใจปรารถนา ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและความสรรเสริญเป็นสิ่งทารุณอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบหก พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ แปด ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย นิทานวรรค เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์